รพรสุขสบายดีบรรดาอกตนยันยงทั้งหลายวันนี้ก็แม่นเป็นโอกาสดีทางคบิได้มาสวยเวียกมูมูคูบาก็แม่นทางข้างในอยู่ทางหลังอันนี้แม่นเพิ่นน่เพราะว่าเป็นมูเดียวตั้งแต่เฮียนอยู่ห้องม .4 จนจบม .7 เฮียน่เดียวแล้วก็มูคูบาคนนี้แม่นมีความไฟฝัน ในการเฮ็ดคันมักเบ่งต๊กแดงอย่างต,งตง่างๆเลยเพื่อนมักทา,ทางร้านนี้เนาะเฮียน่เดียวตแต่ยังน้อยแล้วกรมนนี้ก็แม่นถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาเ็กัรเพิ่นได้มาสวยเพิ่นเพราะว่าเรื่องการพับคันมเบ่ง,งพับไปโตพับอย่างต่างๆะนะแม่งานสุดัดของเพิ่นแล้วก็มีไดหลายอย่างทือว่าเพื่อนได้เฮ็ดมามีหลายอย่างเพิ่นได้เฮ็ดมาเพราะว่าสิเป็นนานา เป็นพญานาคหรือว,ว่าเป็นีิยังต่างๆก็แมนเพื่อนได้เฮ็ดหลายเนาะคันบักดิงาพาบขวัญคันมากพญานาะคในหลายอย่างนระแมนเพะ่นเฮ็ดเป็นมดประเภทงานพับงานอย่างนี้ที่จริงกา็าเพื่อนก,อก,นนกนนะ็อีกส่วนหนึ่งก็แม่นมู่ผู้บ่ายนะอีกส่วนหนึ่งล้ะแมนเฮ็ดน้ำมูตอนเพื่อนยังน้อยลระแมนเฮ็ดน้ำมูต่อมาละแม่นเบิ้งยูทูบต่อมาก็แมนไปเฮ็ดน้ำมันผู้บ่ายอาจารย์ในหลายองค์สอนในการพับกันอย่างนี้ อันนี้แล้วแม่นได้พับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพับเป็นที่เรียบร้อยแล้วมิแต่ว่าช่วงรถไปนั้นแม่จะได้ประกอบเข้าอานาแต่ลัขันแต่ละขันเนาะอันนี้แม่นชิมือเพียงเันเลยแต่การไลาย่างที่บนเนตนเดียวคูบาจีโซ่ึ้นทางอานาวิยูของคูบาเลยส่วนคูบาเองมันม่ยิบเป็นไดอันนี้นลแม่นแม่นมู่คูบายิบอันนี้เลยเพราะว่ามู่คูบาพวกนี้แหละเรื่องหัามเรื่องเฮียนกะ ก็บ,บริเก่งลงพื้นกันได้แต่ว่าเรื่องพับเรื่องตกแต่งประดับประดานี่เป็นงานถนัดเพื้อนอันนี้นะต <c oughs> อนนี้นเราเดียวกันบ,บริเก่งแต่ว่าพื้นเก่งทางด้านนี้เนาะแต่คุ้บกับ,บเองจริงเฮียบริเก่งคือการตอนยังน้อยนะแต่ก็พาดพับข้าวบัวข้าวบิงอย่างเงี้ลนะแต่ว่าในการเฮ็ดน้ำเพื่อนเตือดระเทอือซอยเพื่อนเตือดระเทอือล้วแม่ครูบาเองไหมแม่ยูพันแนกยูพันแนกห้อยดอกไม้อันนี้แม่ครูบาห้อยเองกับมื่อนี่ ส่ว,วาเรื่องตกแต่งนัน้าคู้คนที่เป็นคนพับ้นอย่างนะแมนคนเป็นคนพับเองช่วยกูบาเองล้แมนส่นนวนห้อยตรงไหมแล้วก็ส่วนว่าขั้นตอนการประกอบขัดนมากในอีกวัวจะได้มีน,นะได้หลายอย่างประกอบก็เดียวเนาะแล้วก็ที่ตามให้พอไปออกที่ตามแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเลยว่าเป็นใดนๆอ่ะที่ตามไปไนเนได้ น,นี้ก็แม่นเอาตองได้ซีดนเนี้เพราะว่าซีดแล้วหมายถึงอะไรซีดให้มันใบตองมีความสมซื้อเพราะว่าพับแล้วกันได้ประมาณอยู่พับแล้วมือซื่อนั้นที่กินกับกูบาก็มาพับแล้วเพิ่นเดียว,ว่ะางปรอะเห็ทชิป,ประโยู่ไว้อันนี้แม่พับได้นะมือซื่อพลาดมากมือหนึ่งแต่การอันนี้ก็แม่นเอาไว้ยู่ห้องน้ําเอาอันะนาซ็ดซูบกวบไว้ผู้ให้มันผู้ให้มันเปียกเอาผู้ให้มันแห้ง ให้มันแห้นะะงแล้วก็รักษาความซุ่มไว้แต่ถ้าเราต้องซีดเอาลนะความเยน็นความซึ้งแล้วกนะ็ความมันเล็กๆน้อยๆใส่ใบตองยิ่งก็บบริมันจะ่ีความซึ้งเนาะใส่นี้เพราะว่าอันนี้ละแม่เป็นขันมากกัน,นตามตอนต่อไปหรือว่าขั้นตอนต่อไปนะั้นชิมแม่ยังไม่ได้แต่คุณบา้บาบุไลยันนะอัดตอนเกี่าวับพับใบตองนี่ให้เปิดเดี๋ยว่าเป็นคลิปหน้าเนาะ สำหรับอนาในการยิบขันมากแต่ละส่วนแต่ละส่วนนี่แม่นต้องได้มีความปราณีตแต่ก็มีความระมัดระวังแต่ก็มีการก็ิรายละเอียดหลายเนาะเพราะว่าเพื่อให้แต่ละอันนี้มันเพี่ยงกันสากันแต่กัลักษณะในการพับในกระแม่นต้องได้เสมอกันนาจริงๆแล้วอนาเพียงแต่ยิบขันทั้งเคิงนี้แต่กับพกจักทั้งลุ่มนี้ก็ถือว่ามีความงามครับแต่ก็นอกจากนั้นแต่กับเพื่อนยังได้มีห้อยดอกไม้ใช่ทั้งลุ่ม เพื่อเสริมความงามให้กับขันนี้คือว่าชีมือนามูออคุบานี่ก็ถือว่าบปธรรมดานเป็นิดเป็นมัดแต่ละอันแต่ละอันเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมักทางด้านนี้คือคุบ่าว่าดแต่มูคุบาทางหลังอนสมัยเฮียนยิ่วัฒนยมน้ำเดียวเลยบริปิเลยแต่ว่าประเภททักประเภทพับประเภทแช่เดี่ยือว่าเป็นงานถนัดเพิ่นหน่อนี่ถว่าธรรมดานี่ แลวการน,นอกจากนั้นก็แม่นย่างไดมีอ่นะไม่ออกอยู่้างหนานเิ่นมาเิ่นมาเฮียนนำมาเฮียนนำบ่แม่เราเพิ่นมาซอยได้เพิ่นมาเฮียนนำไม่ออกอยู่ทางหนาแลวกาถ้าคก,ก,ก,กูบาเองก็แม่นมาจับนั่นจับนี่อ่ะนเป็นแต่แท่งอะนดอกไม้ซื้อแต่ว่าให้นิบอ่ะนแต่ละขั้นตอนยู่เพื่อนแม่นบเป็นกูบากันมาห้อยดอกไม้ซ้อยเพื่อนแต่ว่าให้ยิบดีกับ่เป็นแล้วกูบากัน ตากก็ต้องไปเลย